สวัสดีครับ WP Solar Cell นะครับ วันนี้มาพบกับคลิปใหม่ล่าสุด วันนี้มารีวิวนะครับ ชุดแปลงพระเอกของเรานะครับ ส้มสลับดำ ชุดแปลงพลังงานไทยประกอบนะครับ วันนี้มาชุดใหม่ละอ่าตัวนี้ชุดใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมใหม่ล่าสุดนะครับ รุ่น สามพัน วัตต์นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นปรับปรุงนะครับจอ แอล ซี ดี มีการโชว์โชว์โชว์การแสดงผลนะครับ ปรับปรุงใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับผมปรับปรุงใหม่ นะครับ มาดูการต่อ นะครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนคลิปที่ผ่านมานะครับ การต่อแบตเตอรี่นะครับ ใช้แบตเตอรี่สองลูกนะครับ เริ่มตั้งแต่ เจ็ดสิบห้า แอมป์ นะครับ ไปถึง ร้อย แอมป์ ร้อย แอมป์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ สองร้อย แอมป์ ยิ่งแอมป์เท่าไหร่มากเท่าไหร่นะครับ แอมป์สูงเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ก็จะทำให้กระแสไฟเนี่ย จ่ายให้กับพวกอุปกรณ์นะครับ นะครับไฟฟ้าที่กินกระแสเยอะนะครับ อย่างเช่นกาน้ำร้อนนะครับ อันนี้เป็นพันวัตต์เลยนะครับ พวกนี้นะครับ ระดับพันวัตต์เลยครับ เกือบพันวัตต์เลยนะครับ อันอย่างอันนี้ก็พันสอง อันนี้ก็พันสี่นะครับ ก็มีกาน้ำร้อนหม้อหุงข้าว กระทะไฟฟ้า แล้วก็หม้ออบลมร้อนนะครับ พวกนี้กินกระแสเยอะมากนะครับ นะครับ มีตู้เย็น ตู้เย็นนี่กินกระแสน้อยกว่าเพื่อนนะครับ อุปกรณ์ในบ้านก็มีตู้เย็นอ่าเก้าคิวได้สบายนะครับห้าคิว เก้าคิว หรือสิบคิวแล้วก็แล้วแต่นะครับ ก็ได้สบายเลยนะครับ แอร์ แอร์ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ ตัวนี้นะครับรุ่น สามพัน วัตต์นี่นะครับ ขับได้สบายนะครับ นะครับ แนะนำนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ได้นะครับ มี กาน้ำร้อน หม้อหุงข้าว กระทะไฟฟ้า หม้ออบลมร้อน ตู้เย็น นะครับ แอร์ นะครับ พวกเครื่องมือช่างก็สว่าน หินเจีย ตู้เชื่อมนะครับ ตู้เชื่อม ปั๊มน้ำ submerse นะครับ ได้ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า แรงม้านะครับ ปั๊มได้นะครับ แต่ก็ มันอ่าเรื่องปั๊มน้ำนี่ก็คือถ้าเราใช้แบบว่า วันละชั่วโมงสองชั่วโมงนี่ได้นะครับ เพราะว่า มันไม่เหมาะที่จะมาใช้กับปั๊มน้ำนะครับ มันเป็นชุดใช้ในในในครัวเรือนเนาะ เป็นชุดชุดใช้ในบ้านแต่ใช้ปั๊มน้ำนี่ก็ก็ต้อง มีชุดแปลงของมันต่างหากนะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์เฉพาะปั๊มน้ำต่างหาก แต่นี่นะครับ ถ้าใช้ชั่วคราวได้นะครับ วันละชั่วโมงสองชั่วโมงได้ก็เสียบปลั๊กก็เหมือนกับทั่วไปนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะกินกระแสเยอะไปหน่อยนะครับปั๊ม submerse เนาะสำหรับประเภทปั๊มนะครับผมอ่ามาดูนี่ครับอีกชิ้นหนึงนะครับ ที่เราลืมอธิบายก็คือไฟเบอร์ ไฟเบอร์ตัดเหล็ก นะครับ พวกหลอดไฟในบ้านพวกนั้นนะครับไม่ต้องพูดถึง สิบ ยี่สิบ หลอด สามสิบ หลอดสบายๆนะครับ เหมาะมากครับไปใช้ในฟาร์มหมูนะครับ ฟาร์มเลี้ยงไก่อะไรพวกนี้พวกต้องการประหยัดค่าค่าไฟฟ้าได้เลยนะครับ ใช้ตู้นี้ตู้เดียวนะครับขับหลอดไฟได้ทั้งฟาร์มเลย อ่าทีนี้ มาดูการใช้ <coughs> มาดูการติดตั้งการใช้งานนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับออกแบบมา ออกแบบมาสำหรับช่างที่นำไปติดตั้งให้รับงานติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์สองก็คือสำหรับ ลูกค้าท่านใดนะครับหรือแฟนคลับที่ต้องการเอาไป เอาตู้นี้ไปติดตั้งเองนะครับประหยัดค่าช่างได้เป็นหมื่นเลยนะครับเป็นหมื่นสองหมื่นนะครับนี่นะครับสั่งตู้นี้ไปสายไฟนะครับทางร้านมีให้เรียบร้อยหมดแล้วครับทั้งขั้วแบตเตอรี่ทั้งยกเว้นแบตเตอรี่นะครับยกเว้นลูกค้าต้องหาเองกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นะครับสั่งตัวนี้ไปนะครับมีสายไฟให้เรียบร้อยแล้วก็สาย พี วี ตัวนี้ นะครับ สาย พี วี ก็คือสายเสียบจากแผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็ มาตั้งที่ตู้ control นะครับส่วนส่วนแจ็คที่เหลือนี่ก็ไปจ้ำที่บนหลังคาหรืออ่าที่จุดไว้แผงนะครับนะครับปลายสายง่ายๆนะครับ มันจะทำงานในตัวชุดนี้มีมี charger ในตัวนะครับมีทำหน้าที่สองอย่างคือ ดึงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์แปลงลงมาแล้วก็มาชาร์จเก็บไว้ในแบตเตอรี่ แล้วก็แปลงไฟจากแบตเตอรี่ให้เป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์เป็นไฟบ้านออกมารุ่นนี้เป็นรุ่นเพียวไซนะครับเป็นรุ่นเพียวไซนะครับ อ่าครับผม รุ่นเพียวไซเอามาดูครับ มาดูการต่อ มาดูการต่อนะครับ การต่อก็ไม่ยากนะครับผม การต่อไม่ยากนะครับอ่าตอนนี้นะครับ มาอธิบายในตู้นะครับมาอธิบายการทำงานในตู้นิดนึงก็เหมือนคลิปรีวิวทั่วที่ผ่านมานะครับเหมือนกันทุกอย่างนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือหม้อแปลงนะครับมีระบบบอร์ด ไทยประกอบก็คือเป็นตัวนี้เป็นตัวแปลงและทำหน้าที่แปลงไฟออกมาอันนี้มีบอร์ดวัดอุณหภูมิความร้อนในตู้นะครับถ้าเกิดความร้อนเราตั้งไว้ที่สามสิบเก้าถ้าเกิดว่าเกินสามสิบเก้าปุ๊บ นะครับพัดลมตัวนี้จะทำงานนะครับสองตัวนี้อันนี้มีหน้าที่ระบายสิ่งความร้อนอันนี้ดูดความร้อนออกนอกตู้มีสองตัวนะครับ ไอตัวนี้คือเป็นบอร์ด charger ทำหน้าที่ควบคุมการชาร์จถ้าเต็มแล้วก็ตัดนะครับไม่ให้แบตเตอรี่บวมด้วยนะครับในกรณีที่แบตเตอรี่เต็มแล้วจะไม่ไม่มีการอ่าก็คือไม่ทำให้แบตเตอรี่เสียหายหรือบวม พอเต็มแล้วตัดเนาะประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดโวลต์ประมาณนี้ครับกระแสไฟได้ที่ปุ๊บยกเลย แล้วก็สองคือบอร์ดฐานะแรงดันของแบตเตอรี่ อันนี้คือสะพานไฟ สะพานไฟแบบกระเบื้องนะครับรุ่นใหม่ไม่ได้ไม่อันนี้ลองมาหมดแล้วนะครับทางทีมงานเราลองหมดแล้วอันนี้ทนที่สุดแล้วครับเพราะว่าเราเห็นด้วยเปลือยเป็นชุดเปลือยตรงไม่อันตรายนะครับจับได้นะครับไม่อันตรายไฟไม่ดูดเพราะว่าเป็นไฟ เป็นไฟแค่ยี่สิบสี่โวลต์เป็นไฟแรงต่ำเป็นไฟแรงต่ำ ดี ซี นะครับจับไงก็ได้ไม่ไม่มีการดูดนะครับไม่ไม่ต้องกลัวอันตรายตรงนี้นะครับ อ่าเริ่มแรก เริ่มแรกเลยนะครับเรามาอนุกรมแบตเตอรี่กันนะครับบวกเข้าลบสองแล้วก็ออกมาเป็นไฟยี่สิบสี่โวลต์นะครับสองขั้วนี่นะครับอนุกรมกันแล้วจะเป็นยี่สิบสี่โวลต์ออกมาอันนี้ครับสายเต็มเลยนะครับใช้สายเต็มนะครับ อันนี้นะครับพร้อมส่งนะครับ test test เสร็จแล้วพร้อมส่งให้ลูกค้าทันทีนะครับ สายใหญ่ครับสายเต็ม นี่ครับ ทางร้านนะครับได้เจาะรูเรียบร้อยนะครับเจาะรูไว้ให้นะครับสำหรับสายไฟเข้าแล้วก็ สาย พี วี นะครับโผล่มาตรงนี้นะครับจะเตรียมจะเตรียมไว้ให้นะครับก็คือสี่รูเนาะบวกลบอันนี้สายที่เหลือก็คือสายไฟที่ต่อไปเข้าไฟออกจากเนี่ยครับเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์แล้วออกไปเข้าบ้าน ต่อสายเมนที่บอร์ดแผงควบคุมในบ้านได้เลยนะครับออกจุดนี้นะครับ นะครับไอตัวนี้ก็คือสาย พี วี อ่า นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอสายได้ที่มาเป็นยี่สิบสี่ไฟเอ่อเป็นยี่สิบสี่โวลต์เป็น ดี ซี เนาะแล้วก็มาจำมาจำที่บวกลบที่อ่า สะพานไฟตัวนี้นะครับ สะพานไฟตัวนี้จะมีเขียนว่าบวกลบอยู่แล้วเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับ ลูกค้าท่านใดสั่งเอาไปนะครับติดตั้งได้เลยครับง่ายๆครับนะครับทางเอ่อทีมทางร้านจะเขียนไว้นะครับบวกลบเนาะบวกลบ คงต่อไม่ผิดนะครับง่ายๆนะครับบวกลบสายแบตเตอรี่เข้าอ่ะเสร็จแล้วนะครับพอต่อเสร็จปุ๊บ นะครับ ทำการเอา อ่า ไอ้นี่ขึ้นนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับติดครับนี่ นะครับ นี่นะครับ ทำการเอาสะพานไฟขึ้นนะครับ เสร็จแล้วไฟที่บอร์ดจะโชว์นะครับแล้วก็โชว์อุณหภูมิ แล้วก็ตำแหน่งการโชว์โวลต์นะครับ ยี่สิบสี่จุดแปด โวลต์นะครับเสร็จแล้วครับมาสตาร์ทเครื่องที่หน้าตู้นะครับไม่มีไม่ยาก การใช้งานง่ายๆ สตาร์ทเครื่องที่หน้าตู้ ครับ เหมือนเดิมนะครับมีไฟโชว์ตำแหน่ง อันนี้ครับบอกละเอียดมากเลยนะครับมีโชว์วัตต์ โชว์แอมป์ โชว์โวลต์นะครับอันนี้สองร้อยตองสองครับตองสองนะครับดูครับตองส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 องครับ เลขสวยมากครับเลขสวยมาก อ่ากินแอมป์นะครับตอนนี้ยังในจังหวะ standby นะครับกินแอมป์ ศูนย์จุดแปดสี่ แอมป์นะครับกินน้อยมากจังหวะ standby ยังไม่ได้ใช้งานอะไรนะครับแล้วก็ ไหลเวียนนะครับตอนนี้ไหลเวียน สอง สอง สองจุดห้า วัตต์นะครับยังไม่ได้ยังไม่ได้ใช้งานอะไรเนาะน้อยมากครับน้อยมาก กระแสไฟออกสองร้อยยี่สิบสองโวลต์นะครับแล้วก็ Energy สิบเจ็ดจุดวัตต์นะครับซึ่งน้อยมากๆเลยไหลเวียนในระบบเนาะ น้อยมากครับทีนี้ <coughs> มาลอง งานเบาก่อนครับงานเบา สว่าน ลองสว่านก่อนนะครับ อันนี้เจาะให้ดูจริงนะ ไม่รู้ว่าดอกคมหรือเปล่าอ่าลองนะครับ นี่นะครับ ทะลุนะครับพอมีแฟนคลับถามมานะครับว่าคลิป คลิปที่แล้วเนี่ย นะครับ เจาะจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับไม่ได้เจาะให้ดูจริงนะครับผมอ่าผ่านไปครับผ่านไป หินเจียบ้าง หินเจีย ครับก็จุดเดิมเนี่ยครับ นะครับเสียบตรงๆครับไม่ได้ไปไปเสียบพ่วงมาจากไหนเลย เสียบไฟออกจากตู้เหมือนเดิม แรงมากครับ แรงมากครับโอ้โห อ่าต่อไปนะครับต่อไป ไฟเบอร์ตัดเหล็ก เอาแบบว่างานหนักๆเลยนะครับ ไฟเบอร์ตัดเหล็กอันนี้นะครับขออนุญาตนะครับปลั๊กพ่วงเพราะว่า อ่าสายไม่ถึงนะครับสายสั้นไป นี่นะครับ สาย สั้นไปครับ ปลั๊กพ่วงครับ เสียบปุ๊บเข้าไป ครับ ก็ตัวเดิมเนี่ยครับ ตัดให้ดูเลยนะครับตัดให้ดูจริงๆ ครับ แรงมากครับ แรงมากครับเยี่ยมด้วยตัดขาดจริง นะครับตัดขาดจริงด้วยนะครับ ร้อน เห็นไหมครับ โอเคนะครับทีนี้เรามาลองตู้เชื่อม ตู้เชื่อมเหล็กนะครับขนาด สี่ร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ ตู้เชื่อม นะครับมาลองตู้เชื่อมกันบ้าง แป๊บนึงนะครับ ลวดเชื่อมนะครับลวดเชื่อม ก็ เอ่อ เชื่อมให้ดูกันเลย อันนี้นะครับ สายปลั๊กตู้เชื่อมนี่จำตรงตรงตู้เลยนะครับจำตรงตู้เลย ไหนก็ได้ มาเปิด ครับ on ครับ on อันนี้นะครับปรับแอมป์ปรับ กระแสไฟการเร่งให้เหล็กหนาเหล็กบางการปรับโวลต์ปรับแอมป์นะครับ เอาแค่ หกสิบหก นะครับนี่เชื่อมไปดูนะครับเหมือนเหมือนที่ผ่านมาเลย แล้วก็ดูกระแสไฟตรงนี้ด้วยนะครับว่ากินไปกี่วัตต์ กี่แอมป์นะครับในจังหวะที่เรายังไม่ได้เชื่อม ถ้าเชื่อมแล้วนะครับแอมป์กับ แอมป์กับวัตต์จะเพิ่มนะครับเพราะว่ากระแสไฟจากมันจะจ่ายให้ตู้เชื่อมเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเพราะว่ามันต้องหลอมหลอมลวดเชื่อมทั้งลวดเนาะให้ละลายนะครับไม่ใช่ธรรมดานะกินกระแสเยอะเหมือนกันนะครับยอมรับนะครับเป็นอุปกรณ์ที่กินกระแสเยอะนะครับ เรามาดูมาดูว่าเชื่อมได้ไหมนะครับอ่ามาลองนะครับ ปรับปรับที่นะครับปรับ ก็ไม่ถนัดเท่าไหร่เพราะผมไม่ได้เชื่อมครับ นะครับ โอ้เยี่ยมมากครับเดินยาวเยี่ยมครับ แรงด้วยครับโอ้ มันเลยครับอย่างนี้ครับคนไหนเป็นช่างเชื่อมครับมันเลยนะครับเร่งขึ้นอีกนะครับเร่งขึ้นอีก ร้อยสามสิบสอง เร่งขึ้นอีกนะครับเดี๋ยวจะให้ดูลวดแนวเชื่อมด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ามาดูครับ มาดูใกล้ๆ ให้ดูกันจะๆนะครับให้ดูกันชัดๆนะครับ ให้ดูกันชัดๆเดี๋ยวผมจะเคาะให้ดูนะครับ เคาะให้ดูด้วย ผมจะเคาะให้ดูหน่อยรอยรอยเชื่อมด้วยนะครับ นี่นะครับ ให้ดูรอยเชื่อมกันเลยนะครับ เดินได้ลากได้ยาวเลย อันนี้เชื่อมจริงนะครับเชื่อมจริง เหล็กหนา สองจุดสาม มิลนะครับเหล็กหนานะครับความหนาของเหล็กนะครับแล้วก็ตัดแล้วแล้วก็เชื่อมให้ดูแล้วนะครับอันนี้โอเคนะครับเครื่องเราใช้งานได้สบายไม่มีการตัด รุ่นหม้อแปลง ไทยประกอบนะครับเพียวไซเวฟด้วยนะครับตัวนี้นะครับชุดแปลงไทยประกอบเป็นเพียวไซนะครับเป็นเป็นเครื่องบริสุทธิ์นะครับผมมาลองอุปกรณ์อย่างอื่นบ้างนะครับ มาลองอุปกรณ์อย่างอื่นบ้างหลังที่ลองหลังเราหลังจากที่เราลองสว่านไปหินเจียไปตู้เชื่อมไป ไฟเบอร์ไปแล้วนะครับทีนี้เรามาลองอุปกรณ์อย่างอื่นบ้าง พัดลมไม่ต้องนะครับเพราะพัดลมเนี่ยคลิปที่ผ่านมาลองเยอะแล้วนะครับเอามาลองอุปกรณ์ที่หนักๆให้ดูนะครับ อ่าอย่างกาน้ำร้อน กาน้ำร้อนเนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเอาเอางี้ก่อน เสียบหม้อข้าว เสียบหม้อข้าวกับกาน้ำร้อนพร้อมกันนะครับผมจะเสียบให้ดู ครับ อันนี้หม้อข้าวนะครับ กดครับดูไฟครับ ดูไฟครับ สองนะครับ น้ำร้อนนะครับกาน้ำร้อนเห็นไหมดูสังเกตดูไฟครับผมจะเสียบให้ดูพร้อมกันนะครับสักครู่นะครับผมจะตัดรีวิวให้มาดูว่ามันเดือดจริงหรือเปล่านะครับสักครู่นะครับผม อ่า ดูดูนะครับกินกระแสเท่าไหร่ครับกินกระแสเท่าไหร่ อันนี้กินกระแสไปสองร้อยหกสิบโอ้ยสองพัน สองพันหกร้อยสี่สิบวัตต์เลยนะครับกินเกือบเกือบสามพันวัตต์เลยแต่ว่ายังเหลืออยู่นะครับจะให้เกิน สามพัน วัตต์แล้วกันนะครับอันนี้ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ ตอนนี้กินแอมป์ไปที่สิบสองแอมป์นะครับ สิบสองจุด สิบสองจุดสิบสอง แอมป์โอ้โหเยอะมากๆครับดูครับเดี๋ยวสักครู่นะครับผมจะรีวิว ผมจะรีวิวให้ดูนะครับตอนตอนน้ำเดือดนะครับสักพักหนึ่งนะครับอ่าตัดไว้ก่อน ครับ อ่ามาต่อกันเลยครับผม นี่นะครับ จากที่เราอ่าตัดรีวิวไปพักหนึ่ง มาดูนะครับ ผ่านไปนะครับ อันนี้อันนี้พอร้อนได้ที่ตัดนะครับ ร้อนได้ที่ตัดโอ้โหครับน้ำเดือดพล่านๆเลยนะครับอันนี้คือต้มน้ำร้อนให้ดูนะครับ ชงมาม่ากาแฟนะครับได้สบายนะครับนะครับกระแสไฟก็ยังอยู่เท่าเดิมนะครับสองร้อยยี่สิบสอง สองร้อยยี่สิบสามโวลต์เอามาดูหม้อข้าวครับมาดูหม้อข้าว นี่นะครับ มาดูหม้อข้าวนะครับ ปั๊บ หม้อข้าวก็กำลังกำลังเดือดเนาะอันนี้ไม่มีข้าวเนาะต้มต้มน้ำให้ดูก่อนเนาะ นี่นะครับอ่าเปิดเปิดพร้อมกันครับเปิดพร้อมกัน ปั๊บ นี่ครับอันนี้เดือดตัดไปแล้วนะครับเดือดจนว่าได้ที่แล้วตัดไปแล้วนะครับดูไฟครับจากแดงจะขึ้นเขียวนะครับแต่หม้อข้าวยังไม่ดีดนะครับ หม้อข้าวยังไม่ดีดนะครับจะจะเดือดพล่านๆนะครับถ้าเป็นข้าวก็ใกล้แห้งใกล้สุกนะครับ นี่ครับใช้เวลายี่สิบนาทีเนาะหุงข้าวอันนี้ ก็คือเสียบให้ดูจริงๆนะครับไม่มีการตัดด้วยนะครับไม่มีการตัดนะครับ นะครับไม่มีการตัดกระแสไฟยังอยู่เท่าเดิมนะครับไม่ไม่ตกด้วยกระแสไฟไม่ตกนะครับนี่นะครับ ชุดแปลงพลังงานทางร้านนะครับเป็นรุ่นเพียวไซนะครับ สุดคุ้มค่านะครับผมโอเคนะครับสุดคุ้มค่าเลยนะครับ นะครับ ใช้ได้ทุกอย่าง แอร์ทีวีพัดลมหม้อหุงข้าวกาน้ำร้อน กระทะไฟฟ้า หม้ออบลมร้อนนะครับผมแล้วก็สว่านหินเจีย ตู้เชื่อม อ่าพัดลมนะครับตอนนี้มาต่อด้วยพัดลมนะครับ ต่อด้วยพัดลม ครับอ่าอันนี้เปิดไปแล้วเบอร์หนึ่ง ตอนแรกกะว่าจะไม่ไม่เสียบให้ให้แฟนคลับดูเพราะว่าดูดูมาหลายคลิปแล้วว่าว่าเป็นยังไงนะครับดูดูมาหลายคลิปแล้วนะครับไม่เป็นไรครับบางคนยังอยากอยากรู้ไงว่าว่าเปิดได้ไหม สอง สาม นิ่มมากนะครับนิ่มมากไม่มีไม่มีเสียงคางนะครับพัดลมเป็น pure sine wave นะครับอ่าถ้าเป็นของตลาดทั่วไปเนี่ยเสียงจะคางดังออดบางทีนะครับสั่นบางทีเข้าเลยนะครับสั่นอย่างเงี้ยครับบางทีเข้าเลยนะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับ Modify Sine Wave เป็นคลื่นที่แบบว่าเป็นหยักๆเนาะถ้าวัดจะออกจาก scope นะครับบางคนลูกค้าไม่เข้าใจว่าไอ้คำว่า pure sine wave กับ Modify Sine Wave เนี่ยมันต่างกันอย่างไรนะครับมันเป็นคลื่นบริสุทธิ์นะครับอันนี้เป็นคลื่นบริสุทธิ์ก็คือเทียบเท่ากับไฟบ้านเรานะครับเทียบเท่ากับไฟฟ้าหลวงเลยนะครับคลื่นจะเป็นคลื่นบริสุทธิ์แต่ถ้าเป็น Modify Sine Wave ที่ที่ซื้อกันทั่วไปที่ราคาถูกๆราคาพันสองพันในตลาดทั่วไปเนาะ มันจะเป็นคลื่นหยักๆนี้ครับเป็นรูปเฟืองนะครับอันนั้นจะสัญญาณมันจะเป็นรูปเฟืองแล้วมันจะทำให้พัดลมเนี่ยมีเสียงคางนะครับเพราะไม่ใช่คลื่นบริสุทธิ์เนาะอ่าโอเคครับผม ดึงพัดลมออก นะครับอันนี้คร่าวๆนะครับสำหรับแฟนคลับที่ยังงงว่า pure sine คืออะไร Modify Sine Wave คืออะไรนะครับอันนี้เขาเรียกว่าลูกคลื่นสัญญาณที่วัดออกจาก scope นะครับ มันจะเป็นลูกคลื่นอย่างเงี้ยครับเป็นตัวหนอน ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ กระทะไฟฟ้า จำเลยครับ อย่าใช้เกิน สามพัน วัตต์นะครับใช้พร้อมกันได้เลยเกิน สามพัน วัตต์ครับสองก็คือไอ้พวกอุปกรณ์พวกนี้นะครับอธิบายคือนะครับ มีลูกค้าบางคนดราม่ามาอ่าอยากรู้ว่าทำไมไม่เสียบพร้อมกันให้ดู จริงๆนะเสียบพร้อมกันได้นะครับแต่อย่าให้เกินสามพันวัตต์สำหรับว่ากระแสไฟนะครับแบตเตอรี่จะหมดจะหมดเร็วนะครับที่ไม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 ่เสียบพร้อมกันให้ดูเพราะแบตเตอรี่มันจะหมดเร็วมากเพราะว่ากินกินกินวัตต์เยอะมากนะครับอันนี้กินสอง หนึ่งพันสองร้อยวัตต์ นะครับตัวนี้ครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เสียบอยู่นะครับ กระแสขึ้นนะครับอันนี้เปิดเรียบร้อยนะครับเร่งอันนี้เร่งความร้อน ร้อนมากร้อนน้อยเนาะปิดเปิดนะครับเนาะ นี่ครับ กินกระแสเยอะมากครับ รวมๆคร่าวๆก็คือ สองพันสี่ร้อย วัตต์เลยนะครับ ครับกินเยอะมากครับโวลต์ยังไม่ตกครับเท่าเดิมครับสองร้อยยี่สิบสองโวลต์นะครับโวลต์จะไม่ตกนะครับเท่าเดิม นะครับผม นี่นะครับ ดูนะครับเร่งความร้อนได้ตามใจชอบ นะครับแต่ปัญหาคือจะเสียบพร้อมกันหมายถึงว่าพวกอุปกรณ์เยอะๆเนี่ย มันคือจะทำให้เหตุผลคือจะทำให้แบตเตอรี่หมดเร็วแค่นั้นเองไม่มีปัญหาอะไรบางคนบอกเฮ้ยทำไมไม่เสียบพร้อมกันให้ดูอ่าจริงๆก็คือมันเสียบได้นั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าแบตเตอรี่มันจะหมดเร็วเพราะแสงแดดอ่าแล้วแต่ว่าลูกค้าที่ไปติดตั้งเนี่ยมีแผงกี่แผง แผงหนึ่งหนึ่งแผงสองแผงสามแผงสี่แผงยิ่งแผงเยอะเท่าไหร่ไม่ต้องไปแคร์ครับเพราะว่าพลังงานแดดมัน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  มันมาแอมเต็มที่อยู่แล้วมันชาร์จแบตเตอรี่ได้เร็วอยู่แล้ว นะครับแต่ในกรณีที่มีแผงสองแผงนะครับไม่พอนะครับต้องประหยัดการใช้งานนิดนึงคือคือจะจะเสียบพร้อมกันหลายอย่างนะครับอันนี้โอเคนะครับผม ผ่านพ้นไปกับไฟฟ้าต่อไปนะครับหม้ออบลมร้อนครับอันนี้กินกระแส หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์โคตรเยอะกว่าเพื่อนเลย นะครับผมโคตรเยอะกว่าเพื่อนนะครับ อ่า นี่นะครับ มาเสียบให้ดู ไม่ถึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะย้ายอันนี้ออก เอาหม้อข้าวออกนะครับ จะเอาหม้อข้าวแทนเพราะสายไฟไม่ถึง สายไฟไม่ถึงแล้วแล้วงงกันว่าบางคนนะครับแฟนคลับมาถามว่า ไปเสียบปลั๊กไฟบ้านมาหรือเปล่านะครับอันนี้เสียบเลยครับ ชัดเจนนะครับชัดเจนไม่หลอกคุณนะครับชัดเจน เปิดครับ อ่ะมาใกล้ครับมาใกล้ครับมาใกล้นะครับ อ่าในจังหวะ เปิดนะครับอันนี้นะครับกินกระแสนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับบิดครับอันนี้บิดตั้งเวลาสองคือปรับความร้อนครับเท่าไหร่ก็ได้ครับตามใจชอบนะครับ นะครับปรับตามใจชอบเอาร้อนที่สุดเลยครับเอาร้อนที่สุดเลยขึ้นกี่วัตต์ครับ หนึ่งพัน สี่ร้อย อ่าแปดสิบสองวัตต์ กระแสเท่าเดิมครับตองสองเหมือนเดิมนะครับกินแอมไปสิบเอ็ดแอมนะครับตัวนี้โอ้โหโคตรเยอะมากเลย สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ดจุดสี่ แอมนะครับกินไปนะครับโคตรเยอะนะครับยอมรับว่าโคตรเยอะมากๆนะครับผม อ่านะครับ นี่นะครับ หม้ออบไก่อบหมูเป็นหม้ออบลมร้อนเนื้อไก่เนื้อหมู อ่าเนื้อวัวนะครับแล้วแต่นะครับการการตั้งนะครับ มีตั้งความร้อนมากความร้อนน้อยแล้วแต่เนื้อเนื้อเนื้อว่าเอออบอ่าเนื้อไก่เนื้อหมูไม่เหมือนกันนะครับจะจะใช้เวลาการอบไม่เท่ากันแล้วก็ความร้อนไม่เท่ากันนะครับโอเคนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับผม อ่าเดี๋ยวมาสรุป ไม่ตัดนะครับเห็นไหมครับไม่พลังงานเราไม่ตัดตู้เราไม่ตัดด้วยทำงานได้ต่อเนื่องเลยนะครับ เรามาสรุปนะครับผม นี่นะครับ ซื้อ สั่งตู้ทางร้านเราไปนะครับ WP Solar Cell แถมหมวกหนึ่งใบนะครับ ต่อไปนะครับ จะมีการแถมเสื้อสกรีนนะครับ เสื้อยืดคอกลมนะครับ แถมเสื้อสกรีนไปนะครับ อันนี้นะครับ ซื้อหนึ่งแถมหมวกหนึ่งใบนะครับ เอาไปติดตั้งได้เลย ติดติดตั้งง่ายมากนะครับ นี่นะครับ ทางร้านมีสายให้เรียบร้อย มีขั้วแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ นี่นะครับสาย สายอ่าโซลาร์เซลล์นะครับ จะมีจะมีการชาร์จในตัว อันนี้ก็แถมให้ไปด้วยนะครับ ลูกค้าซื้อตัวนี้ไป สั่งตัวนี้ไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับ มีสายไฟอุปกรณ์เรียบร้อย มีเพียงแค่เตรียมแผงไว้รอ กับแบตเตอรี่นะครับสองลูกแค่นั้นใช้ได้เลยนะครับผม อ่าทีนี้มาจุดต่อจากแผง อันนี้ทางร้านจะเขียนไว้นะครับ ระบุให้ละเอียดยิบเลยครับ มีมีบวกมีลบ โอเคนะครับ อันนี้เขียนว่าจุดต่อเข้าตู้ control มีบวกมีลบก็จำได้เลยนะครับ คุณไม่ต้องกลัวผิดเพราะว่า ขั้วของมันเตรียมมาให้เนี่ยคือมันมันถ้าไม่ใช่ของมันมันจะเข้าไม่ได้นะครับเห็นไหมครับ ถ้าต่างขั้วมันจะเข้าไม่ได้นะครับ อันนี้อันนี้ก็คือของมันที่อ่า มันจะตรงข้ามกันนะครับ มันจะเข้ากับมันพอดีเป๊ะ ดันให้สุดดังแป๊กนะครับ ถือว่าล็อกเรียบร้อยอ่าทีนี้ แผงโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์นะครับตามปกติในแผงใหญ่กว่านี้ต้องสามร้อยสามสิบวัตต์ขึ้นไปนะครับหรือสามร้อยวัตต์นะครับหรือหรือให้ให้วัตต์สูงๆเอาไว้นะยิ่งดี อันนี้คือสาธิตให้ดูก่อนเพราะว่าเราหอบแผงใหญ่มาสาธิตให้คุณดูไม่ได้นะครับนะครับผม อ่านะครับ อันนี้ก็ จำครับบวกเข้าบวกลบลบเข้าบวก อ่าบวกเข้าบวกลบเข้าลบพูดผิดขอโทษทีนะครับ แดงก็คือบวก นี่นะครับ จำเลยครับปุ๊บอ่านี่คืออันนี้สมมติคือแดดเนาะอันนี้สมมติคือแดดผมจะวางตรงนี้นะครับ ปั๊บอืม มาดูในตู้ครับ มาดูในตู้สถานะการชาร์จว่าเป็นอย่างไร นี่นะครับ สถานะการชาร์จนะครับ ตอนนี้นะครับ แบตเตอรี่กระพริบอยู่นะครับ หมายถึงว่า กำลังชาร์จอยู่ แล้วก็ นะครับ แผงโซลาร์เซลล์เป็นรูปตะวันนะครับสัญลักษณ์นะครับ แล้วก็เป็นลูกศรกระพริบลูกศรชี้ไปทางแบตเตอรี่นะครับ คือกำลังกำลังชาร์จอยู่นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่อ่อนเนาะแบตเตอรี่อ่อน ยี่สิบสามจุดเจ็ดโวลต์เพราะเมื่อกี้เราใช้ ในการรีวิวไปเยอะมากเลยครับพลังงานนะครับ และแบตเตอรี่ลูกเล็กด้วยแค่แค่ร้อยแอมป์เองลูกละร้อยแอมป์เนาะเนาะแต่จะให้ดีก็คือใช้แอมป์เยอะยิ่งเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ อันนี้นะครับ sink ระบายความร้อนเนี่ยตอนนี้ทำงานอยู่พัดลมนะครับดูพัดลมสังเกตดูพัดลมครับเพราะว่าความร้อนเนี่ย สี่สิบเอ็ดจุดห้า เราตั้งไว้ที่ สามสิบเก้า พอมันเกิน สามสิบเก้าปุ๊บเนี่ยอย่าง สี่สิบเอ็ดจุดห้า มันก็จะทำงานเห็นไหมครับนี่ครับ อุ้ยนี่นะครับเห็นไหมครับทำงานสองตัวนะครับ ก็คือตอนนี้ดูดความร้อนออกนอกตู้อันนี้ระบายความร้อนซิงค์ตรงนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับใช้งานหนักโดยเฉพาะนะครับผม สร้างมาออกแบบมาเพื่อใช้งานหนักโดยเฉพาะนะครับ สำหรับงานที่หนักๆนะครับ ลูกค้าที่ สนใจนะครับ สามารถสั่งทางร้านเราไปไปติดตั้งเองได้เลยนะครับหรือแฟนคลับท่านใดที่ สนใจนะครับ ตอนนี้มีสายโทรเข้ามาวันนึงเยอะมากๆนะครับ ทางทีมงานเราก็ตอบแทบกันไม่ทันนะครับ ก็ นับเบอร์โทรนะครับเบอร์ต่อทางร้าน ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า สี่ หก สาม แปด เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก หก หนึ่ง แปด สี่ สาม เก้า เมมเบอร์แรกไว้นะครับเดี๋ยวเด้งขึ้นไลน์เบอร์แรกนะครับ อ่า นี่นะครับข้างหลังนะครับ เบอร์แรกนะครับ ข้างหลัง เมมเบอร์แรกไว้แล้วเด้งขึ้นไลน์นะครับ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สี่ หก สาม แปด เก้า หรือไม่ก็ WP โดยตรงภาษาอังกฤษนะครับ ก็พิมพ์คำว่านี่นะครับ อ่า WP Solar Cell นะครับ นี่ครับตาสัญลักษณ์ของของทางร้านนะครับ เป็นลิขสิทธิ์ของของทางร้านอ่านะครับผมตอนนี้ก็ขอตัวนะครับ ก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอย่าลืมนะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็เห็นโฆษณาอะไรก็พยายามดูให้จบ เพราะทางร้านจะได้เครดิตนะครับ ขอขอขอบคุณที่ที่ติดตามคลิปเรามาตลอดนะครับสำหรับแฟนคลับที่ติดตามมาตั้งแต่ ห้า ปีที่แล้ว จนทุกวันนี้ก็มีนะครับ บางคนบอกว่าอุ๊ยผมติดตามมานานมากเลยยาวนานมาก อืมตอนนี้กล่องทางร้านเรานะครับลิขสิทธิ์ตัวนี้ วี พี ส่งไปทั่วประเทศ มีเชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน กำแพงเพชร พิษณุโลก นครสวรรค์ อุตรดิตถ์ กาญจนบุรี แล้วก็มามีภาคอีสาน ชัยภูมิ ขอนแก่น โคราช บุรีรัมย์ ตอนนี้นะครับภาคใต้ยังนะครับ ภาคใต้ยัง ตอนนี้นี่ลูกค้าก็สอบถามมาเรื่อยๆครับภาคใต้นะครับ แต่ยัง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 ตัดสินใจกันอยู่อ่ะตอนนี้เขาขอลานะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ ต่อไปนะครับกำลังตามมาอีก สามพัน วัตต์อีกนะครับ แล้วก็ ห้าร้อย วัตต์นะครับกำลังตามมาติดๆนะครับ รอคลิปอีกประมาณอีก สาม วันนะครับ หรือนะครับ ต่อจากจากจากคลิปนี้นะครับผม ครับ สวัสดีครับ ครับ